สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <coughs> วันนี้ต้มมาน้อยเจ้า ต้มมาน้อยใส่ หมูสามจานกับใส่ซี่โครงหมู เยี่ยเสร็จละ น้องปิ้นไปกินข้าววันนี้แม่มาห้าบวยเลยปีกบ้านไปพุ่นละเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาก็ห้าโมง สามนาทีแล้วเจ้า เอาหลังแปดศอกสองเต้าเหมือนเดิม มาพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า อ้าว ปลาสไตล์เจ้า มานานเจ้า โอ้ สองตัวเจ้า ปลาแว่นกับปลาสไตล์เจ้า <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นนี่ค่ะเจ้า ได้อยู่เจ้า ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัวเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า โอ้โอ้ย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  โอ้ยจะปลาได้ปลากดตัวใหญ่เจ้า ขี้ปุ่มองปอน อ้าวถ้าจะไข่เจ้า นี่เจ้า <laughs> ถ้าจะไข่เจ้า ปลากด โอ้ยว้าย โอ้ยโอ้ยได้สองตัวเลยเจ้า ได้ปลาบูกับปลาสร้อย <laughs> นานนานเจ้า นี่เจ้าปลาบูกับปลาสร้อยหลวงเจ้า ปลาสไปร์หนึ่งตัวเจ้า ปลาแว่น <laughs> ถ้ามันขำนี่ถ้าจำได้เจ้า โอ้ ปลาสร้อยข้างลายเจ้า มาแบบว่า หมูหูซึกตัว <laughs> แล้วก็ดิ้นแบบ หลุมมาหลุมอยู่ในจำ โอ้โอ้ ปลาสร้อยกลมเจ้า ป้อมปอตักกะป่า <laughs> ท่าน บ่มีแบบว่าวิสดสดๆกันแล้วเจ้า โอ้ย สองตัวเจ้าอ๋อสามตัวเจ้าอ่ะรอบนี้เยอะที่สุด <laughs> ได้ใจหิงแล้วเจ้า ป่าสร้อยข้างลายสองแล้วก็ป่าตะเพียนซ้ายหนึ่งเจ้า ได้ใจหิงสักที โอ้ยโอ้ยโอ้ย สามตัวเจ้า ปลาสร้อยมนสอง ปลาขาวป๊อกหนึ่งเจ้า อ๋ออ๋อ ปลาสร้อยข้างลายหนึ่งเจ้า ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า ป่าแล้วเจ้าหัวพุดหัวลอนไปพุ่นอ่ะ สุมาพระเจ้า ดึงจังไดก็มาออก โอ้ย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  กระโดดไปได้ตัวหนึ่งเจ้า ปลาสร้อยมนสามตัว แล้วก็ปลากดหนึ่งตัวหนึ่งเจ้า ติดท่านละเจ้าปลากด ติดจังใดเจ้า เงี่ยงมาขำ ถึงสองข้าง ถึงบนถึงหลุม <laughs> ตื่นเต้นขนาดเจ้าเวลามันกระโดด สองตั๋วเจ้า ป๋าขาวป๊อกกับป๋าแว่น <laughs> ป๋าตั๋วใหญ่มันต้องจ๋ำเจ้าป้าอยู่เจ้า แล้วมันได้มันจะอยู่ตังปื้น จ๋ำมันบ่แตบเจ้า แต่นี่มันเป๋นนั้นมอง ว้าย แหม ตั๋วเดียว <laughs> ถ้ามันเข้าละตื่นเต้น ตื่นเต้นป๋าสร้อย หันมันโดดก็ม่วนแล้วเจ้า โอ้ย โอ้ย สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า มาแพ็คกู้ <laughs> ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าสไตเจ้า โอ้ บ่ใจ้ ป๋าสไตตึงสองตั๋วเลยเจ้า มาแพ็คกู้ โอ้ โอ้ เอ้า ป๋าสไตเจ้า ตั๋วน้อยเดียว <laughs> โดดไปถั่วจ๋ำเลยเจ้า ไอ้กับว่ามันเข้าดักนี่เจ้า นึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสไตเจ้า เอ้า กระโดดแล้วเจ้า มันจะมีนักนะเจ้า <laughs> มีตั๋วเดียวอะนะเจ้า แล้วก็เป๋นป๋าสไตเจ้า มันตึงกระโดดดีเลยป๋าสร้อยกั๋นเจ้า หนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสไตเจ้า มืดแล้วเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้ก็เกือบจะทุ่มนึ่งแล้วเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า แต่จ้าวป้าจะตกตี้นี่แหมสักกำ ก่อยปิ๊กเจ้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าจ้าวป้าว่าจะได้นักก่อเจ้า นี่เจ้าป๋า ก็เกือบกิโลอยู่เหมือนกั๋นเจ้า เพราะว่าได้ป๋าตั๋วใหญ่ ได้ป๋ากดนี่เจ้า ป๋ากดก็มีไข่ แล้วก็ได้ป๋าบูมาตั๋ว ป๋าสร้อยมาตั๋วนึ่ง นั่นก็เป๋นป๋าน้อย นี่เจ้า ก็เกือบกิโลอยู่เจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านละเจ้า มันก็จะได้อยู่ประมาณเนี่ยเจ้า สักกิโล กิโลป๋าย สองสามขีด สามสี่ขีด แล้วแต่วันนะเจ้า น้ำมันก็ใส ก็ยังถือว่าได้อยู่เจ้า ปอได้หายง่อม ปอได้กิ๋นอยู่ ปอได้หายคิดถึงกั๋น <laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ที่ติดตามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด อย่าลืมกด กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามหื้อจ้าวป้าตวยนะเจ้า ฮักษาสุขภาพตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย